สวัสดีครับคุณย่าทิพย์
สวัสดีค่ะ
คุณย่าทิพย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
ไร่บางแพที่รักเหมือนเดิม
วันนี้คุณย่าทิพย์จะพาเราไปทำอะไรกัน
ลงเรือเก็บดอกสโหน่กันเยอะมาก
อ๋อดอกสโหนในท้องนาที่น้ำท่วมอยู่นะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะพายเรือพาคุณย่าทิพย์ ล่องเรือเก็บสโหนอ่อนเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ทอดไข่ก็ได้ผัดน้ำมันหอยก็ได้
โอเคมีอาหารกินแล้วครับแหล่งอาหารของเรา
ได้หมดเลย เราก็เยอะเราก็แบ่งปัน
ใช่ใช่
อันนี้นะคะเราก็ลงเรือกันแล้วนะคะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกสโหน่กันที่ในนา นี่เรือกำลังแล่นไป เรื่อยๆนะคะ แล่นไปแล่นไป นี่โดยคุณปู่พายข้างท้ายอยู่เห็นไหมคะ นี่ <laughs> ไปแล้วเรือไปแล้ว นี่ไง ไปแล้วไปแล้ว นี่
ยังเห็นดอกสโหนยัง
เห็นดอกสโหน่แล้วเต็มเลยเห็นไหมคะเยอะมาก เห็นยัง เนี่ยเต็มเลย เยอะมากเลย ใช้เรือนะคะถ้าเกิดเดินมาคงไม่ถึงเพราะน้ำท่วมน่าจะครึ่งเข่า ได้ นี่ดอกสโหน่เยอะมากเลย นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะเก็บดอกสโหน่กันไปทำอะไรกิน ถึงแล้วดอกสโหน่ เต็มเลยโอเค
ได้แล้วก็พาคุณย่าทิพย์มาล่องเรือ ลงสู่ ท้องนาของเราเพื่อเก็บ ดอกสโหนนี่เลยครับนี่อย่างเยอะเลยครับ
เยอะมาก
เอาไปทำเป็นอาหารของเรามื้อเย็นสบายสบายแล้วครับนี่
ตอนนี้นะคะเราได้ดอกสโหน่มาแล้วหนึ่งถุง นี่คุณปู่กำลังจะพาถอย ใส่เกียร์ถอยหลัง พากลับนะคะ พากลับภูดีท้องนากว้างมาก เดี๋ยวคุณปู่จะพากลับนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศนี่เราเข้าไปเก็บดอกสโหน่ตรงนี้ เนี่ยเรากำลังจะกลับกันแล้ว อยู่กันมืดเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับดูบรรยากาศดูเมฆ ดูท้องนานะคะ มืดแล้วเราต้องกลับ ไปที่พักแล้ว นั่นหุ่นไล่กาอยู่ตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยังไงหุ่นไล่กาอยู่ตรงนู้น มีไฟมาแล้ว นี่คุณปู่กำลังจะพาเรากลับไปตรงนู้นแล้ว